สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับ
เข้ามาอย่างนี้
บรรยากาศยามเที่ยงครับ
ไม่เอาหายเลย
พ่อเอกกำลังคนลาบครับ ให้กับพ่อลุงนะครับ แล้วก็บ่าวเอกครับ กินข้าวเที่ยง เบิ่งพ่อครัว เนี่ยครับ เอ้า พ่อลุงตื่นแล้วบ่พ่อลุง <laughs> ทะลุมิติมาเมื่อคืนบ่บอกบ่กล่าวบ่บอกล่วงหน้านะครับ ไอ้ทางทีมงานหลังบ้านคือยามมื้อแลงนี่ส่วนใหญ่สิบ่กินข้าวแลงกันนะครับ ข้าวก็สิบ่ได้อุ่นบ่ได้เฮ็ดกับข้าวบ่ได้อิหยังเลยนะ เหลืออิหยังก็คือกินแบบนั้นนะครับ
มีแหน้อยวะ
เพิ่นก็เลือกมาแบบบ่บอกบาดนี้ มาฮอดแล้วก็แล่นรถเลี้ยวเข้ามาปุ๊บปุ๊บ แหน้อยก็ไปซื้อแล้วเนาะ ก็ไปซื้อ
เอาก็ซ้ำซื้อปลากิน
โอ้ ก็ซื้อมาไว้จั่งใด๋ เฮาก็ได้ทำมาหากินอยู่แล้ว
เออ มันมีแพพ่อใหญ่อยู่
แพอยู่หลังบ้าน
ก่อนน้ำมันเดียวกัน
<laughs> จี่กินกับไอ้สมหุงเที่ยงนี่ ย่างกินกับสมหุงเที่ยงนี่ เออ ว่าสิเอาปลาเข็ง ปลาเข็งใหญ่มาลงอยู่พ่อลุง เอ้า สวัสดีครับ บ่าวเอกอุบล บ่ได้ยินเด้ <laughs> บ่าวเอกอุบลกำลังอินกับการถ่ายคลิปครับพี่น้อง สวัสดีครับ บ่าวเอกอุบลครับ สวัสดีครับ
มาตรฐาน
มาตรฐาน <laughs> ใส่ละได้เอาเป้เอาหยังมานำบ่
บ่ยากดอก จอดรถนอนเอา
บ่สิไปนอนไสนี่
นอนนำหมู่นี่แหละ
รีสอร์ทเก่าหรือว่าสิเปลี่ยนรีสอร์ท
เก่าได้อีก มานี่บ่ได้นอน โอ้ รีสอร์ทพุ่นน่ะ
เออ รีสอร์ทนั่นล่ะ
ส่งแดดเผาอะ
แดดเผาแล้ว บ่ ต้องเอาเป้เลย เอาเป้มาผูกเสานี่ โยงใส่เสานั่น มันสิเย็น ลมมันหลวง
ก็ปกติมันก็เย็นอยู่ดอก แต่ว่ามันตอนหน้าร้อนแฮงเนาะ
แม่น มันร้อนแฮง
สู้บ่ไหว สู้ความร้อนบ่ไหว แต่ว่าก็ลมอยู่เด้
แต่ว่ามื้อนี้มีลม
มีลมมาอยู่ บ้านนั้นบ้านนี้ลมแฮงๆ อย่างนี้
โอ้ย กับพัดเอาหลังบ้านไปว่าหั่นน่ะ
บ่ ลงหกคนน่ะ
เออ <laughs> สังกะสีแตงไป
ไปนั่นน่ะบ่ เอาบ้านไกลๆ ยังปิ้งอยู่เลย
ห้างไก่ก็พอห้างไก่
บ่เหลือเลย
ไข่ก็บ่ยังพอหน่วย
อยู่ลงมา หมาไปก่อน
หมาเอาไปกินต่อ
น้าลูกแม่ลูกอ่อนมันนอนแล่นวนอยู่น่ะ
บ่เหลือ
ลงยังน่ะ
ไข่หน่วยน้อยๆ เนาะ มันก็โมมเลือดโมมเลือดเลยแหล้ว
คือเอาแล้ว มันยาม
ทางมันปิ้นลงอยู่น่ะ
แต่ห้างปิ้นก็บ่ยังล่ะ
โอ้ แล้วพอมันมา
ต่อไปมันสิเมียหน่อยแม่มัน
นี่สิ รู้สอบรัน พอดีเจอ เป็นฟ้าพูด
มาเอาคนเอาไปใส่บ่
โอ้ยแม่นละ
อันไหน
ว่าแบบว่ามันกล้าคนไหนฮะ
เก่งในผมเสียเบิดบ่
<laughs>
น้ำอะไรล่ะ
เอาไปใส่บ่
โอ้ย
มันเรียนวุ่น
บ่ได้
มันเก่าเว้ย
บ่ได้เสียบ่น่ะ
ตาของแง่นึงหาคนดูให้
มันเกี่ยวอยู่
ได้นำบ่ไปถามนำบ่
ผู้คนใส่วะ
เสียเลย
ขอโทษ
ไปถามกัน
หืม
บ่ใส่ตำรวจสิจับบ่
ยังไงล่ะ
บ่อยเขาบ่จับดอกเขาบ่ได้ตรวจปานนั้นดอก
ไปจับก็
มันเหลือจำเตือนเถอะ
ไปร่ม แม่นนะ
เอาแจวมีอยู่ตัวน่ะในฝาสีน่ะ
นี่
แจวนั่น
ไม่ได้ของเขา
ไป ชุดไหน ชุดแก้ข้างหลัง
อะไรเนี่ยไม่โทษ
อันนั้นละอันแห้งๆอ่ะ
มันแหงที่งามเนาะ
<laughs> คนจำหลายเนาะ จำหลายมันจะมันแห้ง
เดี๋ยวฉันดูดนิ้วแล้วกินเจียว มันใช้กันเลย
แต่มันมีทุกอย่าง ยังไงตาม เขาคือยังบ่ให้มันขาย
บรรยากาศครับ ร้อนแห้ง ร้อนแห้งตรงอยู่ข้างบ่อ
เอาแบบ
นี่คือ
มีแบงค์เอาตัวนี้
พ่อฮักทะลุมิติครับ
ตาเขาบอก
พ่อลุงทะลุมิติครับ
ส่งงานครับส่งงาน ส่งงาน TikTok ครับ เมื่อคืน
คือ ต้องหาเฮ็ด TikTok
โปรโมทโปรโมท
โปรโมทลูกสาวครับ เป็นความสุขของพ่อลุงครับ
เนี่ยผม
อันนี้เมื่อคืนครับ วัดนาเยีย
เอาด้วยล่ะ
นี่แหละพี่น้องไปเพิ่นบ่มีหยังดอกแต่ละมื้อนี่โทรศัพท์
คนลายแห้ง
3-4 เครื่อง
แต่ละเมือแต่ละเว้น
รับงานนะครับ รับงานแน่ขายรถแน่ซื้อรถแน่แล้วก็ อีกเครื่องนึงก็เฮ็ด TikTok นะครับเป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับรุ่นฮัท
วันเดียวจะมาครับ
พิเศษตัวท็อป
ตัวท็อปครับ
เริ่มแล้วครับเมนูเด็ดของพ่อ
ครับ
รุ่นฮัท
เอกนะครับ
งาน ฮัดลงเลยนี่ละ
พัดยังพัดเข้า
แน่เบิ่งพี่น้อง
ฮัดซ้ายซ้ายก็ใส่หัวมันไว้
บ่เป็นงัวเสือ
มันหลุดบุก
ถ้าบ่ฮัดมัน
มันบดสัตว์
บ่สร้าง
มาละ
รุ่นพิเศษ
เป็นรุ่นฮัด
รุ่นฮัด
รุ่นพิเศษครับ
มาแล้ว
เนี่ยรุ่นตัวท็อปเลยอ่ะ
แบบไฟขึ้น
และอีกต้นหนึ่งครับยังมีคนจอด
มุนไฟ
ฮัด
<laughs> อันสิฮัดอีก
เนี่ย
เนี่ยตัวเรื่องโทรศัพท์รุ่นใหม่วะ
รุ่นฮัดครับ
รุ่นฮัด
รุ่นฮัท
เอ้า
เปิดโต้วัง2-3 ปีที่แล้ว
คนทำทายอยู่
มาเบิ่งก่อนรุ่นครับ
อันนี้เป็นรุ่นท็อป
เออ เอาไปซาหัวหลวดได้ขึ้น
ไม่บอกอะไรเนี่ยมันก็คู่กันเลย
ไว้ฮัดไว้ซาเตียตุ้มอยู่
นี่ยัง
รุ่นหัด
ตอนนึงยังหดๆอยู่
พี่น้องเบิ่งแดดครับ
วันนี้ดีครับ
เอ้ยอุณหภูมิตอนนี้นี่
โอ้ยบ่อย่าลวกกินเลยนะ
<laughs>
อย่าปุ่นอ่อนลวกตีน
อย่าพูด เบิ่งไปเบิ่งอื้อ
ใบเบือยังเหี่ยว
แต่ภาษายังผู้เฒ่าที่บ่เหี่ยว
เออ อยู่ไสเราผู้เฒ่าแถวนี้
เนี่ย
อย่าสิเว้าคำว่าเฒ่าแถวนี้มันบ่มีผู้เฒ่า
แม่งมันกลัวอยู่ว่าหันน้อยนิดนึง
ผมบ่ได้ว่าแถวนี้เลย
บ่
กลัวกินผู้เดียวครับ ยุ่งเดียว โอ้โหโอ้โหมันน้ำตาลเด้อเธอของสุรสเด่นเด้อ
นี่
นี่ไก่ความหวานที่เราแบบที่รถไปได้หลาย
สุรสใส่ร้ายกับหวาน
ตั้งไว้หนึ่ง
บ่ร้ายหรอก
กะเพรา
เนื้อพูดครับ
กระเพราเนื้อนะครับ สูตร
ประชาชนผัดกะเพราเนื้อ
ตอนแรกว่าสิลาบ
แดดหลวกลง ใจน้ำ
แต่ว่าลาบมันกินซุมื้อนะครับ กินดูแล้วลาบ
เขาเรียกว่าหลากกินดูแล้วว่าแต่ผมยืมบริกินยังเทียก็เลยจงเวลาผู้เดียวนิดหน่อย
มื้อนี้กินกะเพราแทน
กัน
แต่ว่าบ่าวเอกบ่ลาบครับ มันสิสุกบ่าวเอกว่า
นำไปในวันนั้น
<laughs>
ประชาชนเอาเชียวน้ำใส่หน่อยหนึ่ง
อาหารสิงโตแต่มันสุกสิงโตบ่กินเด้
น้ำสุดยอด อันที่โทนนะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก่อนว่าจะยุ่งกัน
บ่ผมไอ้ทำจิตใจให้ลมเย็น แล้วมันก็สิเย็นไปนำ
ธรรมะธรรมะธรรมะ ธรรมะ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 
เราต้องทำจิตใจให้ลมเย็นนะ ไม่ต้องร้อนตามอากาศเขาวะ
เนี่ยแล้วเปิดน้ำเนี่ยมันก็ล่มอยู่ตลอดเลยเปิดน้ำตรงกันนะล่มมาน้ำหนามเลย
<laughs> ว่าสิไปหาใหม่มาเฮ็ดห่านลงไปนอนอยู่ในน้ำอยู่
ดินน้ำลมไฟมาน้ำกันเลย
เฮ็ดห่านย่างลงไปแล้วไปนอนแช่อยู่ในน้ำนะ
เอาไฟเรา ป้องกันไว้ก่อน ดินน้ำลมไฟ
เนี่ยเป็นบ้านหอมเลย
โอเคครับพี่น้อง
โอ้สุดยอดแล้วผมพูดแล้ว
สวยงามครับ หอมห่วยๆ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากพี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์
นี่เตะแขกก็ลงไปเสีย
ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับ
กลับเลย
ไปกลับเลยที่ด้วย
เป็นกำลังแรงใจครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้สมีสกอนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
ทำไมเครื่องบิน
สวัสดีครับ